โอเค
นี่
เจนนี่ อันนี้อะไร
ไอยู
ชายิว โอเค และยิวคือใคร
ปะละ
ป๊าป๊าโอเค
นี่
เจนนี่ อันนี้อะไร
ไอยู
ชายิว โอเค และยิวคือใคร
ปะละ
ป๊าป๊าโอเค
นี่
เจนนี่ อันนี้อะไร
ไอยู
ชายิว โอเค และยิวคือใคร
ปะละ
ป๊าป๊าโอเค
นี่
เจนนี่ อันนี้อะไร
ไอยู
ชายิว โอเค และยิวคือใคร
ปะละ
ป๊าป๊าโอเค
นี่
เจนนี่ อันนี้อะไร
ไอยู
ชายิว โอเค และยิวคือใคร
ปะละ
ป๊าป๊าโอเค
นี่